สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมและก็รับฟังรายการอุทยานคนดีผ่านวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องครับในการเรียนรู้เรื่องราวของศาสนาผ่านสื่อต่างๆนะครับ ก็แน่นอนว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับมี ปัจจัยที่จะต้องเอามาใช้ในการบริหารจัดการนะครับก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวของเราในวันนี้ก็อยากที่จะได้ เชิญชวนท่านพี่น้องนะครับในเรื่องของการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ให้กับวิทยุเสียงอิสลามในการที่จะได้ทำหน้าที่นะครับในการที่จะ นำความรู้เอานำวิชาการด้านศาสนามาสู่พี่น้องนะครับถ้า พี่น้องมีกำลังทรัพย์มีความสามารถมีสิ่งใดที่ช่วยได้ก็อยากที่จะให้พี่น้องได้ได้ร่วมกันช่วยนะครับก็ฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้นะครับ เอาละครับต่อเนื่องจากครั้งก่อนๆนะครับเรื่องหลักที่ผมได้พูดเอาไว้ก็คือคำนะซีฮัตหรือคำตักเตือนคำแนะนำจากท่านนบีก็ได้พูดถึงหลายเรื่องราวไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการสำนึกผิดซึ่งถือเป็นต้นทางในการทำความดีการที่เราระลึกถึงอัลลอฮ์อยู่อย่างสม่ำเสมอจะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเรามีที่พึ่งการที่เราอาบน้ำละหมาดอย่างพิถีพิถันมันก็จะทำให้เรานั้น ทำอิบาดะห์หรือนมาดนั้นเป็นนมาดที่ได้รับการตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองวันนี้ต่อเนื่องนะครับก็คืออัซซิฮาบอิลัลมัสยิด การเดินทางไปมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยการไปมัสยิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ ศาสนาส่งเสริมเพราะว่าทุกย่างก้าวที่เราเดินไปเนี่ย มันจะทำให้ บาปลด แล้วก็บุญเพิ่ม นะครับบาปลดแล้วก็บุญเพิ่ม แต่ว่าด้วยกับภาวะที่เราประสบอยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการไปไปทำอิบาดะห์ที่มัสยิดนะครับก็ให้เราได้ ปฏิบัติตามมาตรฐานมาตรการต่างๆเพื่อให้เราสามารถทำอิบาดะห์กันได้ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการไปมัสยิดแน่นอนว่ามีผลบุญครับมีผลบุญอยู่แล้วเพราะว่ามัสยิดเป็นบ้านของอัลลอฮ์เป็นเป็นสถานที่ที่ใช้ในการ ปรึกษาหารือเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประชุมเป็นสถานที่ใช้ในการให้วิชาความรู้ยิ่งถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ในสมัยของท่านนบีก็จะเห็นว่ามัสยิดเนี่ยใช้เป็น สถานที่เพื่อกิจการของผู้ศรัทธาในทุกๆเรื่องนะครับทุกๆเรื่องเลยเวลาบัญชาการรบประชุมในเรื่องของการญิฮาดก็มัสยิดนี่แหละหรือแม้กระทั่งเวลาเขาจับเฉลยมาได้เฉลยมาเนี่ยเขาก็ เอามา ขังเอาไว้หรือเอามามามาผูกเอาไว้มามัดนะก็เฉลยก็ต้องถูกพันธนาการนะนะก็มาอยู่ที่มัสยิดอย่างเช่นท่านสุมามะ สุมามะเนี่ยเป็นที่รู้กันนะครับเป็นคนที่ ถือว่า <coughs> มีฐานะมีหน้ามีตาแต่ว่า ถูกจับเป็นเฉลยมา ท่านนบีก็ไม่ได้ไม่ได้ทรมานไม่ได้อะไรนะครับก็แค่ถามเฉยๆว่าเอายังไงเป็นยังไง เขาก็บอกว่าอินตักตุนตักตุนซาดามินวะอินตุนอิมตุนอิมอาลาชากิรินวันแรกนบีก็ถาม คือเขา ถูกมัดเอาไว้เนี่ยหรือถูกคุมขังเอาไว้ใกล้มัสยิดเขาก็จะเห็นวิถีชีวิตนั่นเองของคนที่เป็นมุสลิมว่าเขาทำอะไรกันเขากราบไหว้อัลลอฮ์ยังไงเขาเจอหน้าทักทายให้สลามยังไงมันก็ก็เห็นว่าเป็นภาพที่ที่มันดูแล้วมันดีงามและยิ่งคนอาหรับด้วยเขาอาจจะเข้าใจ วัฒนธรรมแล้วก็ลึกซึ้งในสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่แล้ว นี่คือวันแรกพอวันที่สองนบีก็ถามอีกเขาก็ตอบประโยคเดิมนี่แหละ นะครับหากว่าท่านฆ่าท่านก็จะฆ่าคนที่มีเลือดเนื้อก็คือฆ่าคนน่ะแต่ถ้าท่านเมตตาท่านจะเมตตาคนที่ขอบคุณท่าน นะประโยคเมื่อสักครู่นี้นะครับพอวันที่สามแบบนี้อีกตอบแบบนี้อีกนะตอบแบบนี้เลยนะครับชื่อท่านสุมามะตอบแบบนี้แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นนบีก็สั่งให้ให้คนเนี่ยปล่อยเขาไป เขาก็ไปไปหายไปสักพักนึงแหละกลับมาอีกทีไปอาบนงอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วมาบอกว่าฉันขอปฏิญาณตนเข้ารับอิสลาม นี่คือสิ่งที่นบีปฏิบัติกับเฉลยแต่สิ่งที่ เอ่อเกิดขึ้นตามมาก็คือว่าเขาเลื่อมใสเขาได้รับทางนำและเขายอมรับเขาปฏิญาณตน นี่คือความ นี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นนั่นเองว่าเมื่อ เอ่อเราอยู่กับอัลลอฮ์ แล้ว ที่สำคัญก็คือว่าใช้มัสยิดของอัลลอฮ์เนี่ยให้เกิดประโยชน์ คนก็จะได้รับประโยชน์พวกเราก็จะรับประโยชน์ทุกคนก็ได้รับประโยชน์แม้กระทั่งท่านสุมามะณตอนนั้นไม่ใช่มุสลิมด้วยซ้ำนะแต่เวลาเห็นวิถีชีวิตการปฏิบัติตัวของคนที่เป็นมุสลิมว่าเขามาเขามานมาที่มัสยิดเขามาพูดคุยกันเขาปฏิบัติตัวยังไงเกิดความเลื่อมใสสุดท้ายก็เป็นมุสลิม รับอิสลามนั่นเองเพราะนั้น อิสลามจึงเน้นย้ำและให้ความสำคัญกับมัสยิดมากๆนะครับมัสยิดเนี่ย แปลว่าสถานที่สุญูด สถานที่สุญูดสุญูดต่อใครล่ะสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาที่มัสยิดเนี่ยมันจึงจะต้องเต็มไปด้วย อิบาดะห์หรืองานที่จะนำเรานั้นไปสู่การได้รับอีหม่านที่เพิ่มขึ้น เวลาเข้ามัสยิดจึงต้องต้องมีตะฮียะตุลมัสยิดเป็นการให้เกียรติกับมัสยิดซึ่งเป็นบ้านของอัลลอฮ์ แล้วก็นมาดฟัรดูนมาดซุนนะห์ซิกรุลลอฮ์ก็คือใช้มัสยิดนี่แหละเป็นศูนย์กลางในการในการเรียนรู้ในการศึกษาหาความรู้โดยเฉพาะเรื่องราวของศาสนา ก็อาจจะใช้เป็นสถานที่สำหรับการอักดุนนิกะห์ก็คือการจัดพิธีนิกะห์ก็ว่ากันไปครับ แต่ที่แน่ๆก็คือว่า มันควรจะเป็นสถานที่ที่เราได้ใช้ประโยชน์ในการไปนมาซฟัรดูห้าเวลาด้วย เพราะทุกครั้งที่เราไปมัสยิด ทุกย่างก้าวที่เราเดินไปมัสยิดเพื่อการทำอิบาดะห์เราจะได้รับผลบุญและเราจะได้รับการลดบาป หะดีษของท่านนบีบอกว่า มันกอดาอิลันมัสยิด เอารอฮะ ใครก็ตามที่ไปมัสยิดไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้าหรือเวลาเย็นก็แล้วแต่คือไปตอนไหนก็แล้วแต่ อาอัดดัลลอฮุละฮูฟินญันนะฮ์นุซุลันกะมากอดาเอารอฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเตรียม ที่พำนักไว้ให้ในสวรรค์ ทั้งยามเช้าและยามเย็นนั่นแหละคือไปตอนไหนก็เตรียมไว้ให้ตอนนั้นเลย นี่คือสิ่งที่เป็นภาคผลเป็นผลบุญที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยใส่ใจและให้ความสำคัญกับมัสยิดซึ่งเป็นบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแน่นอนว่าในการ ไปมัสยิด มันก็จะต้องมีมารยาทที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในการในการปฏิบัติตัว ไม่ใช่ไปนั่งคุยกันในเรื่องราวที่ไร้สาระไม่เอาแบบนั้นนะครับ บางคนไปมัสยิดเร็วอย่างเช่นละหมาดวันศุกร์ละหมาดวันศุกร์เราจะเห็นภาพชัดหน่อยเพราะคนจะไปกันเยอะนะละหมาดห้า ห้าเวลาก็ลุ้นเอาหน่อยแล้วกันว่าจะมีสักกี่กี่กี่ซอฟก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าวันศุกร์เนี่ยทุกคนจะไปกันเยอะหลายคนก็ไปไปไปเร็วอะครับไปแต่หัววันเลยนะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปละหมาดในมัสยิด อ้าวแล้วไปทำอะไรกันไปนั่งคุยกันอยู่รอบมัสยิด มากไปกว่านั้นบางคนนี่ ไปดูดบุหรี่กันอยู่รอบมัสยิดนั่นแหละครับจะอายุน้อยอายุมากก็ดูแล้วไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่เพราะนั้นพฤติกรรมแบบนี้ไม่ถูกต้อง มันต้องเปลี่ยนครับเพราะมัสยิดมันควรจะเป็นสถานที่ที่โอเคละเราใช้ในการพบปะสังสรรค์ได้ แต่หลังจากนั้นมันควรจะเป็นควรจะต้องเป็น สถานที่เพื่อใช้เพื่อการทำอิบาดะห์ของเราไม่ใช่พูดคุยกันและยิ่งยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยนี้ผมไม่ทราบนะว่ามีหรือเปล่าสมัยก่อนเนี่ยเขานั่งเล่นหมากฮอตกัน นะเพราะมันจะมีม้าหินอ่อนใช่ไหมโต๊ะหินอ่อนก็จะมีตารางตารางก็ไปนั่งเล่นหมากฮอตกันอันนั้นยิ่งไม่ถูกต้องใหญ่เลย เพราะว่าเป้าหมาย ในการไปมัสยิดของเราเนี่ยมันควรจะต้องไปเพื่อการทำอิบาดะห์ นมาซห้าเวลานมาซซุนนะห์ซิกรุลลอฮ์ คุยพูดคุยเรื่องราวของศาสนาสอนศาสนาสอนกุรอานมันควรจะเป็นแบบนั้น มันควรจะเป็นแบบนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้ผลบุญที่ที่เราไปมัสยิดแล้วมันได้ไม่ใช่ไปมัสยิดเพื่อจะไปคุยกันหรือ ชายหนุ่มที่ไปมัสยิดก็เพื่อเพื่อจะไปดักเจอหญิงสาวอย่างนี้ก็ไม่ได้ยิ่งไปกันใหญ่เลยอย่างเงี้ยถือว่าอันตรายนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าไปมัสยิดเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีเป้าไปเพื่ออะไรเพื่ออิบาดะห์ เพื่อการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าทุกย่างก้าวที่เดินไปผลบุญได้บาปลด อ่าเพราะนั้นพอเราไปมัสยิดมันมีมารยาทของการเข้ามัสยิดด้วยเข้ามัสยิดก้าวเท้าขวาเข้า แล้วอ่านดุอาด้วยอัลลอฮ์มัฟตะฮลีอับวาบะเราะห์มะติก เนี่ยโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดอิฟตะฮลีเปิดให้แก่ฉันด้วยประตูแห่งความเมตตาของพระองค์ให้แก่ฉัน เพราะเรากำลังเข้าบ้านเข้าบ้านของอัลลอฮ์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้อัลลอฮ์ให้ความเมตตา ก่อนนั่งตะฮิยะตุลมัสยิด อันนี้เป็นซุนนะห์เป็นแบบอย่างที่นบีสอนเอาไว้ นะครับว่าเมื่อเข้ามัสยิดแล้วก่อนจะนั่งเนี่ยนมาซสองรอกอะห์ก่อน หลังจากนั้นจะนั่งอ่านกุรอานจะดิกรุลลอฮ์รอเวลาของการละหมาดฟัรดูห้าเวลาว่ากันไปหรือบางคนอาจจะไปในเวลาที่ไม่ใช่เวลาของการละหมาดแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเนี่ย อยากอยากได้ความสงบต้องการความสงบ เราก็ไปมัสยิดก็ได้ครับเวลาสายๆไปมัสยิดไปละหมาดดูฮาที่มัสยิดก็ได้ นะครับไปอ่านกุรอานไปอะไรได้หมดนะครับเพียงแต่ว่า เราก็จะต้อง รู้มารยาทในการปฏิบัติตัวไม่ใช่ไปส่งเสียงโวกเวกโวยวายหรือว่าไปคุยกันแล้วก็รบกวนคนอื่นเขาอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะนั้นถ้าเราอยากให้ผลบุญเนี่ยมันมันได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเรามันก็ต้องเข้าใจกติกาเหล่านี้ด้วย จะออกจากมัสยิดก็ก้าวเท้าซ้ายออกมา ให้ดีนะครับ ก่อนเข้ามัสยิดเนี่ยก้าวเท้าขวาอ่านดูอาออกจากมัสยิดเนี่ยก้าวเท้าซ้ายอ่านดูอา อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะมินฟัฎลิกะ โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความโปรดปรานจากพระองค์ซึ่งมันจะสลับกันกับเข้าห้องน้ำนะถ้าเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก้าวเท้าซ้ายอ่านดูอาและก้าวเท้าซ้าย ออกมาข้างนอกก้าวเท้าขวาออกมาแล้วมาอ่านดูอาข้างนอก อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินันคูบุซิวัลคบาอิซิก้าวเท้าซ้ายเข้าไป พอจะออกมาปุ๊บก้าวเท้าขวาออกมากุฟรอนะกะอันนี้คือเข้าห้องน้ำ อย่าอย่าไปสับสนกับเข้ามัสยิดนะครับเพราะว่าบางคนงงๆอยู่ว่าอันไหนมาก่อนมาหลังนะครับเพราะนั้นเข้ามัสยิดก็ต้องได้ผลบุญด้วยเห็นไหมครับว่าวิถีชีวิตของคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราได้บุญได้ทั้งหมดนั่นแหละเข้ามัสยิด ออกมัสยิด แล้วก็ ทิ้งถ้าไปวันศุกร์ ไปให้เร็ว ไปมัสยิดในวันศุกร์เนี่ยต้องไปให้เร็ว นะครับพยายามไปให้ดังซอฟหน้าให้ได้ซอฟหน้าเนี่ยต้องไปเร็วนิดนึง แล้วก็ไปเร็วเนี่ยผลบุญ ยิ่งเพิ่มขึ้นนะ เหมือนการทำกุรบานด้วยอูฐด้วยวัวด้วยแพะแกะ ด้วยไก่ด้วยไข่ไล่เรียงมานะคือตามตามตามจำนวนชั่วโมงอะแหละไปให้เร็วเนี่ย ผลบุญเหมือนการทำกุรบานด้วยอูฐ ช้าสุดล่ะด้วยกับไข่ แล้วถ้าหลังสุดเลยล่ะหลังสุดก็คือเมื่อคอเตบก็ขึ้นคุตบะห์ มาลาอิกะห์ปิดบัญชีแล้วอันนี้ไปทีหลังเนี่ย ไม่มีชื่อด้วยแต่ผลบุญการละหมาดได้ครับแต่มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วไง อ่าไม่เต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นการไปมัสยิดก็ก็ต้องรู้อีกว่าเราควรจะต้องไปช่วงไหนเวลาไหนถ้าเป็นศุกร์ก็ต้องรีบหน่อยถ้าห้าเวลาก็แล้วแต่บางมัสยิดเขาก็กำหนดเวลาเอาไว้สิบห้านาทีของก่อนก่อนอะไรนะอาซานเสร็จแล้วอีกสิบห้านาทีถึงจะอิกอมะอะไรก็ว่าไปนะครับแต่เอาละยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องพยายามต้องพยายามผูกพันกับมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าหนึ่งในคนที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาเนี่ย ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือคนที่จิตใจผูกพันกับกับกับสุเหร่าอะนะผูกพันกับมัสยิดนั่นเอง ผูกพันกับมัสยิดก็คือเพื่อการทำอิบาดะห์ไม่ใช่ผูกพันกับมัสยิดเพื่อที่จะได้ไปวิ่งเล่นกันไม่ใช่นะหรือว่าไปนั่งคุยกันไม่ใช่แต่เพื่อการทำอิบาดะห์ แล้วถ้าหากว่า เราทุกคนเนี่ยคิดแบบนี้เนี่ยมัสยิดก็จะเป็นเป็นสถานที่ที่ที่ ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ ผู้ศรัทธาทุกคนเนี่ย จะไปพบปะเจอเจอกันไปพูดคุยกัน แล้วก็ทำให้บรรยากาศมัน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 คึกคืนได้นะครับ พูดง่ายว่าเราสร้างบรรยากาศเหมือนกับในเดือนรอมฎอนพี่น้องจะเห็นว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยโอ้โหเป็นบรรยากาศที่คึกคืนมากๆนะครับ ทุกคนเนี่ยไปมัสยิดโดยเฉพาะเวลามักริบ ก่อนมักริบบางคนสี่โมงเนี่ยไปแล้วนะ ละศีลอดหกโมงครึ่งเนี่ยสี่โมงไปแล้ว ก็ไปช่วยทำนั่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปแล้วละศีลอดเสร็จรอละหมาดตอรอเวียบางคนก็ยังนั่งคุยกันก่อนหลังละหมาดตอรอเวียดื่มทุงดื่มชาอะไรก็ว่าไปเพราะมันกินได้ตอนช่วงกลางคืนแล้วหลังจากนั้นพอช่วงเวลาซะฮุรอีกหลายคนก็มากินข้าวซะฮุรที่มัสยิดนะครับเพราะเขามีเลี้ยงอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็บรรยากาศมันก็ มันก็ดูมีความสุขบรรยากาศมันก็ดู รื่นเริงอันนี้คือสิ่งที่เราจะเห็นได้ในเดือนรอมฎอนแต่มันควรจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ในในในทุกๆวันน่ะนะอาจจะไม่ถึงขั้นคึกคืนแบบนี้แต่ควรที่จะต้อง เป็นบรรยากาศแบบนี้เพื่อให้เห็นว่ามัสยิดนั้นมันสำคัญมากๆกับกับวิถีชีวิตของพวกเรากับคนที่เป็นผู้ศรัทธาเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความผูกพันต้องสร้างความ ใกล้ชิดกับมัสยิดเยอะๆนะครับ บ้านที่ห่างไกลมัสยิดเนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่เขาเรียกเป็นชุมุนนะครับเป็นบ้านที่อับโชคจริงๆแล้วในภาษาเนี่ยความหมายก็คือว่ามันจะไม่ได้รับความจำเริญนั่นแหละนะครับไม่ได้รับความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้านที่ห่างไกลมัสยิดเขาอาซานกันเราไม่ได้ยินน่ะ แล้วพี่น้องลองคิดดูนะในโลกปัจจุบันเนี่ยคนอยู่ห่างไกลมัสยิดเยอะนะ เพราะแบบบางคนอาจจะไปอยู่บ้านจัดสรรบางคนอาจจะไปอยู่คอนโดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียงอาซานไม่ได้ยิน เสียงอาซานไม่ได้ยินเนี่ยขนาดว่าได้ยินประจำเนี่ยเรายังไม่ค่อยจะใส่ใจกับกับนมาซสักเท่าไหร่เลยแล้วถ้าไม่ได้ยินเสียงอาซานเลยล่ะ ก็เข้าทางเลยสิครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ ไม่ไม่อยากฟังไม่คุ้นชินแล้วสุดท้ายแล้วบางคนนานๆได้ยินทีเสียงอะไรอ่ะ โอ้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะนั้น ให้เราได้พยายามเอาตัวของเราเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆมัสยิดยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าบ้านอยู่ไกลก็ลงทุนหน่อย เดี๋ยวนี้มีรถกันอยู่แล้วนะจะเป็นรถรถมอเตอร์ไซค์จะเป็นรถใหญ่อะไรก็แล้วแต่ ยิ่งลงทุนเยอะเนี่ยผลบุญก็ยิ่งเยอะนะ ผลบุญก็ยิ่งเยอะนะถ้าเราขับรถมามัสยิดผลบุญเยอะนะเพราะอะไรเพราะเรามาด้วยความตั้งอกตั้งใจ เรามาด้วยความเต็มใจนั่นเอง ถ้าไอ้คนที่อยู่ข้างๆมัสยิดเนี่ยบางทีเนี่ย นานทีปีหนนะกว่าจะได้เดินทางไปที่มัสยิดทั้งๆที่บ้านอยู่ติดกับมัสยิดเลยก็มีเยอะนะครับ ไปดูได้นะบ้านของท่านนบีเนี่ยอยู่ใกล้กับมัสยิดติดกับมัสยิดเลยนะท่านนบีเนี่ยออกจากบ้านนิดเดียวก็เข้ามัสยิดแล้วเข้ามิมบัตของพระของของท่านแล้วเพราะนั้นถ้าหากว่าเราเลือกที่อยู่ได้นะ มุสลิมควรจะต้องเลือกให้มันใกล้มัสยิดไว้นะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้จะได้ได้ยินเสียงอาซานทุกวันเราจะได้ ผูกพันกับมัสยิดแล้วเราจะได้มีกำลังใจในการจะเดินไปมัสยิดในการที่จะไปทำอิบาดะห์ที่มัสยิดเพราะว่า ผลบุญเนี่ยมันย่อมที่จะมากกว่าการทำอิบาดะห์ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ถ้าไปที่มัสยิดเป็นญะมาอะห์ละหมาดตามที่เราได้รับทราบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เท่าเลยนะแต่ถ้าเราละหมาดที่บ้านนะ ได้เท่าเดียวหรือถ้าเป็นญะมาอะห์ก็ต้องดูอีกญะมาอะห์เนี่ยมันไกลกับมัสยิดเยอะไหมอ่ะถ้าไกลกับมัสยิดไม่เยอะอย่างเงี้ยมันก็ยังประเมินไม่ได้ว่าผลบุญมันจะเท่ากันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับศาสนาส่งเสริมให้เราเป็นเป็นผู้ที่ ให้ความสำคัญกับการไปนมาดที่บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับการเดินทางไปมัสยิด ทีนี้แน่นอนว่าเมื่อไปมัสยิดแล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เราเราได้พูดถึงเรื่องของการวูดุไป นะครับก็คือการอาบน้ำละหมาด ก่อนที่เราจะไปนมาดมันต้องมีการวูดุและหนึ่งในวูดุก็คือเรื่องของอัสซิวากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซุนนะห์อีกหนึ่งแบบอย่างนะครับที่ที่นบีนบีส่งเสริมให้เราได้ปฏิบัตินะครับเราลาอันอาชุกออะลาอุมมะตีละอามัรตุฮบิสซิวากิอินดะกุลลิซอลาตินท่านนบีบอกหากไม่เป็นการลำบากแล้วแล้วก็ฉันจะใช้ให้ประชาชาติของฉันเนี่ย ทำการซิวากก็คือแปรงฟันในทุกๆเวลาของการละหมาดทุกเวลาของการละหมาดก็คือ การอาบน้ำละหมาดนั่นแหละเพราะว่าเวลาเราจะละหมาดใช่ไหมเราก็ต้องอาบน้ำละหมาดพออาบน้ำละหมาดเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีการบ้วนปากมีการกลั้วปากเนี่ยนะครับแต่ว่านบีก็ส่งเสริมว่าให้เราแปรงฟันด้วยจะเป็นการดีมากๆเพราะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะอาบน้ำละหมาดไปมัสยิดแล้วควรที่จะต้องมีการแปรงฟันด้วยนะครับมีการแปรงฟัน วันละห้าเวลาเนี่ยมันยิ่งจะทำให้ปากเราสะอาดสดชื่นแล้วก็เป็นเป็นที่ เขาเรียกเป็นที่ยอมรับนะครับณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแม้กระทั่งใน ในช่วงของการถือศีลอดเนี่ย ก็จะเห็นว่า เขาก็ยังส่งเสริมให้เราได้ทำการแปรงฟันนะแต่ให้เราระมัดระวังแค่นั้นเอง ให้เราได้ระมัดระวังว่าไอ้น้ำที่เราแปรงเนี่ยต้องต้องระวังว่ามันจะมันมันจะมันจะเล็ดลอดออกไปหรือมันจะหลุดเข้าไปในคอคือระวังระวังปกติแค่นั้นแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เดือนรอมฎอนเนี่ยเต็มที่เลยครับ แปรงฟันพยายามทำให้ปากนั้นสะอาดพยายามในการที่จะทำให้มันให้มันสมบูรณ์นะเพราะว่าไอ้ไอ้แปรงฟันกับน้ำละหมาดเนี่ยมันจะอยู่คู่กัน นะครับเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่มัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือจะไปไปอาบน้ำละหมาดที่มัสยิดอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวนี้ในมัสยิดบ้านเราเนี่ยเขาเขามีห้องน้ำหรูกว่าที่บ้านเราแน่นอนนะทำแบบเรียบร้อยนะเราจะไปใช้บริการเขาก็แล้วแต่นะครับแต่ถึงเวลาก็ให้มีการช่วยเหลือกันบ้างที่สำคัญเนี่ยนะครับการดูแลมัสยิดก็สำคัญนะพอบอกไปมัสยิดแล้วเนี่ยอย่าลืมครับถ้าเป็นไปได้คือไปบริจาคให้เขาบ้าง เราจะเห็นว่าเขาจะมีตู้บริจาคเอาไว้รับบริจาคค่าน้ำค่าไฟ เล็กๆน้อยๆเนี่ยเตรียมไปบ้างยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทนะครับฝึกการให้ไปด้วยในตัวถ้าหากว่าเรามีเงินเยอะๆเราก็ให้เยอะเรามีน้อยเราก็ให้น้อยนะครับแล้วก็ไอการไปมัสยิดเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมากมายเหลือเกินได้ไปเรียนรู้ได้ไปทำอิบาดะห์ได้ไปเรียนรู้บางทีได้ไปฟังนักวิชาการฟังอาจารย์เขาบรรยายเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะจัดกันที่มัสยิดแล้วอาจจะเป็น ชั้นล่างนะมัสยิดอยู่ชั้นบนข้างล่างเป็นห้องโถงห้องประชุมก็จะทำให้เรานั้นได้รับประโยชน์นะครับเพราะนั้นให้เราได้ได้ใช้ประโยชน์ในการในการเดินไปมัสยิดให้ได้ นะครับพอไปมัสยิดแล้วสิ่งต่างๆที่มันเป็น สิ่งที่เราได้รับเนี่ยมีมากมายเหลือเกินวิชาความรู้เราก็ได้ผลบุญเราก็ได้พบปะเจอเจอผู้คนเราก็ได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าบาปที่เราทำเนี่ยมันจะถูกขจัดออกไปทุกย่างก้าวที่เราเดินผลบุญได้บาปลดนั่นเองก็เน้นย้ำนะครับจากสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้นะซีฮัตได้ทิ้งเอาไว้ก็คือการที่เรานั้นใส่ใจกับการไปมัสยิดเพื่อการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air